คุณปูเป้เป็นมะเร็งค่ะหลังโพรงจมูกค่ะอาการเป็นยังไงครับถึงรู้ว่าตัวเองได้เป็นมะเร็งตอนแรกยังไม่ทราบนะคะครับพอเริ่มเริ่มมีเลือดออกปกตินี่ไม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 ่เคยเลือดเลือดกำเดาออกก็มีออกเรื่อยๆเดือนละสองสามครั้งอยู่ๆก็ไหลออกไหลออกไม่มีสาเหตุไม่มีการกระทบเกิะเทือี่ไม่มีค่ะไม่มีแล้วตั้งแต่เด็กจนโตสามสิบสามไม่เคยเป็นด้วย มีอึดอัดหรือมีเลือดออกเลยใชแค่มีเลือดออกแล้วมีเลือดออกแล้วก็อยู่มาเกือบเกือบปีก็เริ่มหายใจไม่ออกอืแล้วก็มันมันคงโตขึ้นเรื่อยพอหายใจไม่ออกแล้วก็แน่นจมูกหายใจไม่ออกจนจนจนหายใจไม่ได้เลยข้างเดียวกินยาก็ไม่หายเหมือนคนเป็นหวัด ที่แรกคิดว่าเป็นไซนัสที่แรกคิดว่าเป็นไซนัสก็ทานยาทานยาก็ไม่หายก็เลยปรึกษาหมอครับก็ไม่หายอยู่สามกับสองสามเดือนได้ส่องได้ดูยังค่ะตอนนั้นยังแล้วพอพอพอเปลี่ยนหมอก็เลยพอเปลี่ยนหมอก็เลยตรวจพบแต่ตอนตอนแรกได้ตรวจพบนี่ตรวจพบทางคอแล้วก็ส่องหมอคุณหมอส่องกระจกขึ้นไปทางคอแล้วเห็นเป็นก้อนเนื้อก็เลยสั่งสองกล้องก็เห็นเป็นก้อนเนื้อ นั่น<พ>ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งยังค่ะ,คะก็ส่องกล้องวันจันทร์ก็ตัดเอ่อส่องกล้องวันวันเสาร์ก่อนครับวันเสาร์วันเสาร์เสร็จแล้วก็มานัดตรวจส่องกล้องอีกทีหนึ่งทางทางเอ่ออีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งมันจะมีจอทีวีเห็นด้วยก็เจาะเจาะส่องกล้องเหมือนกันค่ะออแต่ว่าเอ่อโรงพยาบาลเดิมไม่มีทีวีหมอก็จะเห็นไม่ชัดเพราะเป็นกล้องสมัยอีกโบราณค่ะแล้วพอมา สองกล้องแล้วก็วันนั้นก็ตัดชิ้นเนื้อเลยเพื่อจะพิสูจน์ละเพื่อจะพิสูจน์ว่าเป็นชิ้นเนื้อเป็นมะเร็งไหมพอตัดชิ้นเนื้อวันจันทร์พอตัดปุ๊บต้องรอผลถึงวันวันศุกร์วันพฤหัสเย็นถึงจะได้ผลครก็ก็ก็ยังยังไม่ซีเรียสพอมาจัดวันจันทร์วันพุธวันพรพุธมันพอตัดแล้วมันคงโตโตแบบโตโตมากๆโตเร็วมากโตเร็วมากพอโตเร็วมากเราก็เอกใจแล้วเพราะว่า มันมันมันโตแล้วมันไปกดทับจอประสาทตาด้านหลังก็ทําให้มองใด้ไม่ชัดมองมืดมืดไปเลยมืดด้านเดียวไปเลยเหมือนกับว่าถ้าถ้าเราถ้าเราปิดตาข้างที่มองเห็นเราเราเปิดตาด้านนี้เราก็จะเห็นแค่ขอบแสงตรงกลางก็เหมือนมินเอาฟิล์มเอ็กซเรร์มาบางใช่ค่ะใช่ใช่ก็จะมืดไปก็ตกใจแล้วก็คิดคิดคิดแล้วว่าน่าจะเป็นมะเร็งแน่ แต่ก็รอผลให้ชัดเจนก็ตัวเองก็สันนิษฐานว่าเป็นสันนิษฐานว่าตัวเองทานอาหารที่ปิ้งปิ้งย่างๆมากเกินครับอันนั้นคือเมื่อปี55าี่เริ่มเริ่มเริ่มรู้เนี่ยเริ่มรู้เนี่ย5 4า5 5 4เริ่มเริ่มเริ่มหายใจไม่ออกก่อนฮะปลายปี54รู้ว่าเป็นมะเร็ง55เดือนกุมภาต้นปี55ค่ะต้นปี55คุณหมอบอกว่าต้องรักษายังไง เคมีบำบัดเคมีบำบัดก็คือคีโมนี่แหละค่ะหกเข็มครับฉายแสงสามสิบห้าครั้งอันนี้เพื่อให้มันฝ่อลงค่ะไม่มีการตัดตัดผ่าตัดไม่ได้คุณหมอกว่าจะไปผ่าตรงไหนเคมีบำบัดเข็มแรกก็อาเจียนปวดหัวปวดขาอืท้องเสียมีหมดอาการที่อาการที่เขาบอกมาว่าเป็นผลข้างเคียงตอนการเคมีบำบัดมีหมดเลยเป็น แต่แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่ก็ท้องเสียแค่ไม่กี่วันปวดขาเป็นอาทิตย์เหมือนกันอันนี้ไปทํางานได้ไหมฮะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะทําได้อย่างทําได้อยู่ตอนนี้ตอนนี้บ้านได้แต่ถ้าเกิดเป็นพนักงานคงยากนะเออคงยากอ่าฮะก็ตอนนั้นยังไม่ตอนนั้นยังไม่เริ่มบิ่มครับพอเคมีบําบัดเข็มแรกผ่านไปคอีกไม่กี่วันต่อมาก็เริ่มบิ่ม แล้วก็หมอก็น,นัดอีกสามอาทิตย์ทำไมตอนนั้นถึงรู้ว่าบิมจะช่วยอะไรคุณปูเป้ได้บ้างยังไม่รู้เลยค่ะตอนนั้นยังไม่รู้แต่แล้วใคา,าบอกว่าว่าพี่ชายพี่ชายไปศึกษาเหมือนเขาเคยอ่านเจอว่ามีสารสก,กัดจากมังคุดที่ช่วยในเรื่องผู้ป่วยมะเร็งรและต้านมะเร็งได้ผลตณฑ์ของเรายืนยันว่าไม่ใช่การรักษามะเร็งใช่ไหมฮะ สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลต้องย้ำกันให้ตรง,ตงนะครับแล้วก็ให้ภูมิพลานทานในร่างกายภูมิคุ้มกันในร่างกายดูแลตัวเราเองครับ,รบแต่แต่ที่เราเคยคุยกันว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีลิ์ต่อพวกเชื้อราไวรัสแบคทีเรียหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งครับก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราไปสร้างภูมิคุ้มกันสร้างเซลล์ไม่เลยขาวที่ไปกระตุน้นไม่เลยขาวแพชคาดค ให้จัดการกระสิ่งแป,ปรปอมเีก็กเข้าสู่ร่างกายซึ่งก็คือเซลล์มะเร็งใช่ครับอ่าฮะอ่ะเสร็จแล้วก็เลยรับประทานรับประทานไปสามอาทิตย์นะคะก็ไปเคมีบํบาบัดใหม,ม่เข็มที่สองครับกลับมาก็ปวดเมื่อยน้อยลงไม่ท้องเสียไม่คลื่นไส้ไม่อเาจียนตั้งแต่ตั้งแต่ทานไปครั้งยาแก้คลื่นไส้อจียนก็ทานแค่ครั้งเดียวครับ ต่อไปหมอก็ไม่ให้เลยหมอเราก็ไม่มีอาการนี้หมอก็ไม่ให้ยาแก้เคลื่อนไส้อาเจียนรยังไงฮะทานบิมปริมาณยังไงสามคูณสาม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 เช้าก่อนอาหารกลางวันกลางวันก่อนอาหารเย็นตอนเย็นก่อนนอนก่อนนอนนอนสูตรสีเขียวสีเขียวนะฮะอย่างเดียวเลยอ๋อดึมน้ำมังคุดด้วยน้ำมังคุดค่ะเช้าเครื่องซองเย็นเครื่องซองอืเข็มที่สองก็ยังคิดว่าน่าจะ อาการปวดเมื่อยน้อยลงมากคิดคไปเองไหมพอพอเข็มที่สักอีกสามอาทิตย์พอเข็มที่สามไม่เลยสบายมากเลยน้ําหนักขึ้นไม่ปวดไม่แพ้ไม่แพ้ไม่ไมปวดทำงานได้ปกติขับรถไปรับไปส่งลูกไม่อจเอียนไม่อะไรเลยทํางานได้น้ําหนักขึ้นด้วยค่ะปกติหนักสี่สิบเก้าน้ำหนักขึ้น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 ,นจนจนฉายแสงเข็มสองดีขึ้น เข็มสามน้ำหนักขึ้นไม่รู้สึกอะไรเลย่านน้ำหนักขึ้นแล้วก็คุณหมอก็เห็นว่าเริ่มฉายแสงได้แล้วเริ่มฉายแสงได้ก็ก็ฉายไปก็น้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นจนจนฉายแสงไปสักประมาณ1ิบสี่สิบห้าครั้งครับเริ่มฐานฐานอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไหมคือไหมตั้งแต่ตั้งแต่ฉายแสงลงมา<อ>ตรงนี้นตอง,ตองตตบริเวณนั่นเลยถ,ถึงคอเลยนะคะ uh huh. ก,ก็หมอก็บอกว่ามันไหม่มันไหม้ไม่เห็นชัดเลยเพราะว่ามันดำคิวเผลอดำเลยดำเลยดำปีเลยแล้วก็ก็เริ่มทานไม่ได้เริ่มทานน้อยลงก็ก็น้ําหนักเลยลงแต่ยังทานน้ําได้บ้างอยู่ช่วงแรกช่วงแรกอพออ,อาหารก็เป็นอาหารปั่นเหลวหมดเลยอาหารเหลวหมดเลยคผลไม้ผักปัก่นเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะคะนมแล้วก็บังคุดก็ทานกลืนไม่ลงแม่ก็แกะ แคปซูลออกชงน้ำชงน้ำแล้วก็ดื่มแือวฝืนดื่มตลอดที่บ้านคือทราบหมดทุกคนค่ะเห็นหมดเลยว่าคุณปูเป้เนี่ยอาการดีขึ้นสามารถรับการรักษาด้วยเคมีบำบัดได้ใช้แสงได้ด้วยบิมเลยต้องบังคับว่ายังไงก็ต้องกินค่ะแม่แม่ตรงเวลามาก เช้ามาปุ๊บมาเลยเช้ากลางวันเย็นนี้มาทงมาให้เลยอืมอมอืมก็ยังสูตรเดิมเหมือนกันค่ะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทานเป็นเม็ดก็คือละลายน้ำเอาใช่แล้วดีขึ้นหรือว่ามีอาการอะไรบ้างพอเริ่มฉายแสงที่บอกไหม้ไปแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวได้เพราะว่าต้องมาต้องต้องมาฉายแสงที่โรงพยาบาลทุกวันครับก็ช่วยเหลือตัวเองอาบน้ำแต่งตัวขึ้นรถจากเพชรบุรีมากรุงเทพนะคะอืมอมก็ขึ้นนั่งรถมา แล้วก็ไปกลับไปกลับทุกวันเนี้ยจนประมาณสองสัมเกือบสองสัเดือนนะคะถึงฉายแสงเสร็จพ่อฉายฉายแสงเสร็จตอนนั้นก็ยังทานไม่ได้นะคะก็พยายามพยายามกลืนกลืนน้ําได้พยายามกลืนแําเจ็บมากเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีแผลข้างในยิ่งิ่งมากกว่าคนเจ็บคอธรรมดาเหมือนร้อนในสักประมาณพันเท่าน้ำลายก็ไม่มีน้ําลายไม่มีเลยน้ําลายแห้งพงจมูกแห้งต้องล้างจมูกตลอดอื แต่แต่ยังทําความสะอาดห้องได้ก็ยังลุกทำประจำวันยังทอะไรได้ยังทาอะไรได้ว่างก็นอนมากขึ้นอแต่ก็ไม่ไม่ได้ทํางานละตอนนั้นไม่ได้ทํางานก็หยุดไปสักสองเดือนเพราะว่าเพราะว่าหน้าดํไม่ไม่ไม่อยากออกไปเจอเจอผู้คนหน้าดำไม่เจอไม่เจอเพื่อร่วมงานเพราะงั้นก็อต่เพิ่มมีบำบัดยังไม่เสร็จ เสร็จพร้อมๆกันเสร็จพร้อมกันเสร็จพร้อมๆกันกลางเกิน,กนกรประมาณกร,รกฎาค่ uh huh. ะหมอก็หยุดทุกอย่างละเพราะรักษาเสร็จหมดทุกอย่างพอก็ทานบิมตลอดทานบิมตลอด uh huh. ประมาณอีกสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆแข็งแรงขึ้นเยอะเลยแข็งแรงขึ้นมากน้ําหนักขึ้นอ uh huh. จากเดิมที่ลดไปสิบสองโลนี่ลดไปเหลือจากจะขึ้นมาห้าสิบสองลง uh huh. ไปสามสิบแปดแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนสี่สิบสอง สุดท้ายแล้วเคมีปบำบัดฉายแสงครบปับ๊บได้ตรวจอะไรต่อเนื่องไหมฮะหมอนัดเอ็มอไอครับเมื่อปลายปลายปีนะคะปลายปี 5, 5. ปห้ากลางกลางกลางปีก่อนรอบหนึ่งกลางปีก่อนรอบหนึ่งอ่าฮะพอกลางปีรอบหนึ่งมัน,นมันก็เจอก้อนเนื้อยังมีอยู่คนละที่ค่ะมันเหมือนเกิดขึ้นใหม่อืเป็นก้อนเนื้อที่แก้ม ก็เจาะเจาะหมอก็เข็มเข็มดูดเนื้อตรงนี้ไปตรวจไปตรวจดูว่ามันเป็นเซลล์มะเร็งไหมมันไม่ใช่มันเป็นก้อนเนื้อแต่ก็หมอแล้วก็แนะนําให้ผ่าออกผ่าแล้วไอ้ก้อนเดิมล่ะก้อนเดิมยุบหมดแล้วหายไปเลยหายไปเลยอแต่พอพอหายมันไหม้หมดแล้วก็กลายเป็นมีพังผืดอีกมีพังผืด ในในโพรงจมูกเนี่ยค่ะแล้วต,ลลต้องรักษาอย่างไร,รับโพรงจงมูกกลมๆใช่ไหมคะแล้วก็จะมีพังผืดระหว่างผนังทั้งสองด้านออก็ยังไม่รักษาหมอก็นัดนัดก่อนครับหมอแค่กรีดไปนิดนึงกรีดไปนิดนึงแล้วเลือดออกเยอะแกก็เลยหยุดกรีดแกก็บอกว่าต้องเข้าห้องผ่าตัดถ้าเกิดจะผ่าแต่แต่ตรงก้อนเนื้อเนี่ยผ่าออกไปแล้วผ่า,ผ,าผ่าทาั้งช่องปากครับแล้วก็ผ่าออกไปก็จบตรงนั้นก็ไม่มีอะไรละ แต่มันไอพังผืดเนี่ยยาวนิดหนึง่งหมอก็จะนัดเรื่อยๆสองเดือนมาดูทีสองเดือนมาดูทีทก็ยังไม่ผ่าก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยออพอพอหมอบอกว่าเราปกติครับเราก็จกักสามคูณสามเราก็มาเหลือสามคูณสองแล้วพอไม่มีอะไรเลือดก,ก็ปกติอะไรก็ปกติเราก็มาเหลือสองวันละสองแล้วพอมาบอกว่ามีพังผืดเราก็เลยเพิ่มเป็นสองคูณสองเช้าสองเย็นสอง แล้วล่าสุดที่ที่ที่ไปตรวจเนี่ยเมือ่อเมื่อเดือนที่แล้วครับคุณหมอบอกว่าไม่ต้องผ่าแล้วเพราะมีม,มีมีช่องเปิดให้หายใจได้มันก็มีโอกาสที่ทําให้หายใจได้ปกติหายใ,ใจได้ปกติเผื่อพังผืดนี่าอาจจะแบบค่อยคอยคย,ยุบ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 ,ยบลงอืมอ,มอมก็เป็นเรื่องที่น่าดีในะใช่ค่ะนะคุณปูเป้คิดว่าเป็นผลมาจากการบิมมีส่วนนะคะเพราะว่าจากเดิมที่เราทานสอง แล้วมันแล้วมันแพงเผื่อนี่มันก็ยังอยู่แล้วเราเพิ่มเพิ่มปริมาณเพิ่มปริมาณขึ้นเป็นเช้าสองเย็นสองมันก็เลยดีขึ้นใช่ถ้างั้นต้องให้อาจารย์พิเชษตอบนะในกรณีอย่างของมะเร็งของคุณปูเป้เนี่ยมันเพิ่มตัวไหนลดตัวไหนครับอาจารย์โอเคนะครับสิ่งที่เราจะพบในกรณีแคปซูลเนี่ยถ้าเราดูในในโปรเจคเตอร์ th1 th1 เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเพิ่มขึ้นมันก็จะเพิ่มความสามารถในการจัดการ กับสิ่งแปลกปลอมได้ดีขึ้นนะฮะแล้วขณะเดียวกันก็มี t ีเอสซึ่งไม่ได้เพิ่มหรอกแต่มันก็อยู่ของมันแต่เมื่อเปรียบเทียบก,กับ t ีเแล้ว t ีเมันมีมากกว่าอาการเหล่านี้มันอาการที่ดีสําหรับร่างกายนะฮะคือมีการลดการแพร่พัิธุงเดงแต่ยังมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมอยู่แล้วที่สําคัญก็มี t ีเอเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยเพิ่มขึ้น5เท่าตรงนี้เป็นตัวที่สําคัญที่สุด การเพิ่มขึ้น5เท่าของ T17 เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเลยครับแคปซูลเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็ในที่สุดเราก็พบว่าวในเมื่อเราวัด T regulator มันมีเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังมีส่วนหนึ่งของ T regulator คือ Inter ิน t e r ร์ u k i n 9เนี่ยมันเพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากความสามารถที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นจากการสร้างของ T helper 9นะครับ เพราะฉะนั้นในแคปซูลของเราเนี่ยจะมีกลุ่มกลุ่มเม็ดเลือดขาวที่สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งสิ่งแปลกปลอมได้ถึง3กลุ่มกลุ่มแรกคือ t s 1กลุ่มที่2คือ t s 1 7และกลุ่มที่3คือ t s 9เนะครับเมื่อเรามีทหารเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องกินเข้าไปมไม่ใช่เป็นยาเรากําลังลบกับมะเร็ง โดยใช้ยุทธศาสตร์ซูนวูนั <c oughs> ก็คือว่าใช้ทหาร <c oughs> ในร่างกายของเราที่มีอยู่เนี่ยคือเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะฮะเราไม่ได้ใส่กองทหารเข้าไปไม่ได้ใช้ยาเข้าไปจัดการ <c oughs> เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันมันเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยน <c oughs> ะครับไอจุดนี้เป็นจุดสําคัญ <c oughs> ผมคิดว่าศาสตรของการภุม ความพูมพิพุงกันเนี่ยที่จะดูเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพเนี่ยมันจะต่างจากศาสตร์ของการดูแลสุขภาพโดยใช้ย,ยาก็ตรงนี้เองคือการสร้างตัวเราเองให้ดูแลสุขภาพให้กลับมาแข็งแรงรแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ